เอาเวลาว่างในการคอมเมนต์เนี่ยไปใช้ในการทำมาหากินดีกว่ายังไงก็บอกว่าเอ็มมี่เกาะกระแสยังไงเอ็มมี่ก็บอกว่าหาแสงทุกซี่ทุกที่อะไรอย่างเงี้ยก็คือเรื่องกระแสไม่ต้องห่วงมีให้ทุกวัน ใครจะว่าเกาะกระแสก็โอเคไม่สนไม่แคร์แล้วเพราะเมื่อก่อนที่ผ่านมาปวดหัวจะเส้นเลือดฝอยในสมองแตกก็เพราะว่ามานั่งอ่านคอมเมนต์เนี่ยแหละค่ะมานั่งแคร์คำพูดคนเยอะๆนี่แหละค่ะเอาเวลาว่างในการคอมเมนต์เนี่ย ไปใช้ในการทำมาหากินดีกว่า ก่อนจะมาว่าเอ็มมี่เนาะแบบนี้ดีกว่าค่ะทุกวันเนี้ยจะฟ้องเป็นอาชีพแล้วนะเพราะมันได้เงินจริงก็นะจะฟ้องจะคอมเมนต์อะไรก็ให้ระวังให้สนุกเวลาอยู่ศาลให้สนุกนะเหมือนตอนที่ตัวเองนั่งพิมพ์อ่ะรู้เลยนึกหน้ามันออกเลยเวลามันพิมพ์นะคะทุกคนค่ะด้วยรักและห่วงใยจากเอ็มมี่แม็กซิมค่ะ ไม่อร่อยก็ไม่เป็นไรค่ะไม่มาขายก็ไม่เป็นไรค่ะแต่หนูอยากให้พี่ยาชิม คือทุกคนวิ่งเข้าหาเขาอะค่ะหนูก็เลยมองว่าเราก็โชคดีนะและตั้งแต่เกิดเรื่องอะค่ะ แม่ค้าก็เข้ามาคุยกับเอ็มมี่แล้วเหมือนแม่ค้าจะเยอะขึ้นด้วยนะคะหนูเท่าที่หนูดูคือหนูก็มองว่าก็ไม่ได้มีแม่ค้าหายไป น้องขายไก่ได้ไม้ละ20น้องบอกได้เดือนละล้านกว่าบาท น้ำพริกแซลมอนหนูเป็นคนกินหวานอ่ะคุณฮันนี่ก็รู้อยู่แล้วเอ็มมี่เป็นคนกินหวานดังนั้นเนี่ยเอ็มมี่มันก็ถูกปากเอ็มมี่ไงบางคนลิ้นหนาลิ้นบางลิ้นด้านลิ้นอะไรมันไม่เหมือนกันนะพี่เมื่อกี้พูดลิ้นอะไรบ้างแล้วนะคะ ก็ประมาณเนี้ย หนูอย่างที่หนูบอกค่าที่ ตลาดเล็กกว่าพี่ยานะคะ490 500ทอน10 บาทแพงกว่านี้อีกนะพี่อันนี้200อ่ะมันแพงแล้วหรอ มันไม่ได้เรียกว่าเป็นการเข้าข้างแต่เอมมี่พูดตามความจริงทั้งหมด กับสิ่งที่เอมมี่รู้สึก และเท่าที่เราสัมผัสกันได้อะนะคะคืออย่างในวันที่เอมมี่ไม่มีใครให้โอกาสแต่เขาเป็นคนเดียวที่ยื่นมือเข้ามาให้โอกาส ในวันที่ไก่ต้มโค้กยังไม่มีใครรู้จักแต่เขาเป็นคนเดียวที่ทำให้ไก่ต้มโค้กมีคนรู้จัก และในขณะนั้นเขายังไม่ได้ทำร้ายเอมมี่อะค่ะ แล้วอยู่ดีๆจะให้เอมมี่ไปเกลียดเขาตามที่เพจต่างๆลุมด่าเขาเกลียดเขาเหรอคะเอมมี่ก็มองว่ามันก็ไม่ใช่หรือเปล่า